ผีหลอกแบบที่สองนะคะ มาดูกัน น้องหลายคนก็โวยวายค่ะว่าพี่ทำไม Excel หนูมันไม่คำนวณสูตรให้อ่ะเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ แบบเออ มันไม่เป็น text แล้วก็สูตรก็ใส่ถูกสูตรมันง่ายมากเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพราะอะไร เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะ สมมติว่าไฟล์เราเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ มีชื่อสินค้า มีจำนวนราคาคูณกันตรงเนี้ย มันก็ทำไมคะ เท่ากับยอดขายแล้วถูกป่ะ แต่พอเราเปลี่ยนสมมติให้มันคูณเป็นเลข10ปุ๊บ เสร็จแล้วหวานก็กด enter ธรรมดาเลยปุ๊บ เป็นไง สูตรมันไม่คำนวณให้ อันนี้เป็น Excel 365 อยู่ดีก็มีขีดขีดๆตัวเลขตรงเนี้ย อันดับแรกค่ะ เราต้องลองไปเช็คตรงนี้ก่อน ไปที่ไฟล์ Option มันเป็นเรื่องสูตรการคำนวณใช่ปะให้เราคลิกตรงนี้เลย Formula อันแรก Calculation Option ไอไฟล์เนี้ยที่หวานเปิดเมื่อกี้มันไปถูกติ๊ก manual เอาไว้ มันจะคำนวณต่อเมื่อเรากำลังจะเซฟไฟล์ อันนี้ไว้สำหรับไฟล์สูตรหนักๆ มากๆ ถ้าเรา Excel ปกติไม่ต้องใช้ท่ายาก <laughs> มาที่ตรงนี้เลยให้คลิกเลือกที่ Automatic แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วมันก็จะคำนวณให้ปกติเลย อ่ะ ลองซิส่วนเป็น 5 นะ มันก็จะกลับสู่ภาวะปกติแล้ว